วันนี้ก็เป็นวันที่เขาให้ลงทะเบียนในการที่จะจบออกไปเป็นบุคลากรที่ต้องทำงานแล้วนะคะ ก็คือเป็นการจบแบบทางการแบบ officially เนาะ ตื่นเต้นนะ จริงๆแล้วตื่นเต้นนะ ไม่สบาย โอเควันนี้เราจะมา ยืนยันการจบของเรานะ ประมาณตี 3ตี 4ก็ไม่ได้นอนนะคะ แล้วก็นั่งดูมันเพราะว่ามันถึงวันที่จะต้องแบบทำแล้วใช่ไหม แต่ว่า เราก็ ตื่นเต้นนะ เดี๋ยวนะ ตื่นเต้นลืมเลย ตั้งใจว่าจะมาอัด ก่อนจะมาถึงลำดับขั้นตอนนี้ได้ก็คือ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ กับกดขึ้นทะเบียน <laughs> วันนี้โทรไปบอกแม่ก่อนแล้วนะว่า วันนี้เขาให้ขึ้นทะเบียนบัณฑิตนะคะเราเพิ่งเคย จบปริญญาตรีเนาะก็เลยไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงบ้างนะคะแต่ว่าก็ไปกันแบบหมู่คณะกับเพื่อนๆนะเพื่อนๆทำไงก็ทำตามเพื่อนๆแบบนั้นนะคะ ตรวจชื่อนามสกุลวันที่เข้ารับการศึกษาคือวันที่ 10/8/2563 โอ้โห ปีนี้อะไรปี2567แล้วนะ เป็นอะไรที่ ต้องขอบัตรประชาชนแป๊บ มัน ที่อยู่ปัจจุบัน ที่อยู่บ้านดีกว่า <coughs> โอ้โหเดี๋ยวนะ ทำไมมันขึ้นมาเป็นประเทศล่ะ เจอละ นครราชสีมา อาชีพ <laughs> โอเคถูกแล้วถูกทุกอย่าง เลือกรูปแบบการรับเอกสารรับด้วย ตนเองกดปุ่ม Submit เพื่อยืนยันการเลือกรูปแบบด้วยตัวเองนี่ไปรับที่ไหนอะ โอ้ยถามเพื่อนก่อน เหมือนเคยได้ยินพี่ๆแต่ก่อนที่เขาเล่าว่าต้องรอเอกสารส่งไปทางไปรษณีย์อะไรเงี้ย วันนี้ว่าจะมากินตำป่าให้ดูเลยนะทุกคน ตำป่านี่เดินลงไปซื้อแต่ว่า ลืมซื้อไก่ทอดกับอันนั้นนะไม่เป็นไร กินแค่ตำป่าเลย อันไหน ออกใกล้สิ้นเดือนแล้วนี่หว่า เฮ้ยคือทุกคนแบบว่า เห็น story ทุกคนวันนี้เรารู้สึกแบบดีใจอะกับทุกคนจริงๆอะ เอ้าจะร้องไห้เฉย น้ำตาคลอนะจ๊ะ ที่เป็นเพื่อนในมหาลัยไม่ว่าจะคณะไหนสาขาไหนเห็นเขาแบบแชร์ story กันแล้วก็แบบทุกคนแบบ happy กับการที่ตัวเองแบบว่า ได้ลงทะเบียนเรียนจบจริงๆแรกๆคือกดให้ทุก story เลยที่แบบเกิดขึ้น <laughs> แต่สรุปแล้วก็ เยอะเกินนะพอดู story เพื่อนแล้วกลายเป็นตื่นเต้นเฉยอะ เลยบอกเพื่อนแบบว่า ตื่นเต้นอะ รับด้วยตัวเองน่าจะง่ายกว่าฉัน ก็ไปรับได้อยู่นะเพราะว่าอยู่ข้างมอ <laughs> ยังอยู่ข้างมออยู่นะทุกคนยังไม่ได้ไปไหนนะคะพอดีว่าเราทำงานแบบเป็น แนวแบบ work from home เนาะแล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างควบคู่กันไปเลยสามารถที่จะ ไม่ต้องย้ายถิ่นฐานได้นะคะจะเป็นขั้นตอน ทำไปเรื่อยๆตาม step ที่เขาให้มาเนาะแล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือของธรรมศาสตร์เนาะ ก็จะมี การจ่ายเงินด้วยค่ะ50 บาทเริ่มลงทะเบียนตรงนี้ใช่ไหมคะ แคปให้ดู ที่เราจะได้มาเริ่มลงทะเบียนตอนนี้ตรงเนี้ยเราต้องได้แจ้งจบก่อนนะในภาคเรียนที่2ปีการศึกษา2023นะคะแจ้งจบเนี่ยก็สามารถที่จะขอใบรับรองคาดว่าจะสำเร็จในการศึกษาได้บางคนเนี่ยเอาไปยื่นงานสมัครงานก่อนได้นะคะ แล้วก็ได้อันที่2คือได้ใบรายงานผลการศึกษาได้อันที่3คือใบรับรองการศึกษาในฐานะชั้นปีปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะคะศึกษาที่ไม่ได้ลงทะเบียน ขณะนี้อยู่ระหว่างรอผลการศึกษาจากคณะและตรวจสอบการเงื่อนไขนะคะ โอเคเสนอชื่อผู้สำเร็จการศึกษาต่อสภาวิทยาลัยนะคะก็คือสามารถที่จะขอใบรับรองสอบไล่ได้ครบ ใบรายงานผลการศึกษาแล้ววันนี้ก็มาถึง station สุดท้ายนะคะ ก็คือขึ้นทะเบียนบัณฑิตได้นะคะในวันที่28เดือน8 2567ก็คือวันนี้นะคะเรากรอกข้อมูลอัปเดตนะคะว่า ตอนนี้เนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหนทำงาน อะไร อัปเดตประวัตินะคะพอไปถึงหน้าอัปเดตประวัติเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะกดบันทึกขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมาให้นะคะก็จะเป็น3ลำดับขั้นตอนคือรับทางไปรษณีย์ก็คือจะเป็นไปรษณีย์ที่เราเนี่ยเขียนไปก่อนหน้านี้ว่าเราจะให้เขาส่งทางไปรษณีย์ไหน ต้องอัปเดตที่อยู่ปัจจุบันเนาะแล้วก็ของส่วนตัวเนี่ยเราอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยนะคะ ก็เลยเลือกแบบรับตัวเองรับด้วยตัวเองไปนะคะ เป็นกดส่งว่าโอเคอันเนี้ยฉันยืนยันแล้วว่าฉันจะรับแบบนี้ข้อมูลแบบนี้ครบถ้วนอะไรเงี้ยแล้วก็อันที่3เนี่ยก็คือจะเป็นการจ่ายเงินตอนจบนะคะ ยกเลิกการขึ้นทะเบียนนักศึกษาได้เนาะก็คือยกเลิกไอ้ที่เราพิมพ์ไปทั้งหมดได้นะคะ หลายคนเนี่ยเลือกที่จะ เรียนต่ออยู่แล้วก็เลือกที่จะตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ <laughs> หมายถึงว่ารวมถึงตัวเราด้วยนะคะ ที่แบบว่าก็ได้งานทำอยู่ที่นี่นะคือว่าทุกคนน่าจะมีเหตุผลของตัวเองนะว่า อะไรที่มันเหมาะกับตัวเองในตอนนี้นะคะ เพราะว่ามันก็เปลี่ยนไปตามซีซั่นนะ ที่ดินข้างๆ คือห้องเราอ่ะมันหันไปฝั่งวิวเนาะแล้วมันติดกับรั้ว ที่ดินข้างๆอ่ะจากที่แบบรกร้างมาแบบน่าจะหลายปีอ่ะเมื่อวานก็เพิ่งเริ่มค่อยๆรีโนเวทพื้นที่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าเขาน่าจะขุดเป็นบ่อน้ำ แต่ไม่รู้ว่าขุดเพื่ออะไรอาจจะ มีความรู้สึกว่าเหมือนจะทำคล้ายๆคาเฟ่ขุดบ่อน้ำก็มีอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของน้ำท่วมเนาะ โอเคไปสแกนQR code คนหลังจากที่เราชำระเงินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ พอเราย้อนกลับมานะคะ มันก็จะเป็น ขึ้นว่าท่านได้ขึ้นทะเบียนบัณฑิตเรียบร้อยแล้ว โดยประสงค์จะรับเอกสารสำคัญทางการศึกษาด้วยตัวเองนะคะ สามารถรับเอกสารได้ทันทีหลังชำระเงินก็คือจริงๆพรุ่งนี้น่าจะเข้าไปได้เลยนะคะ โดยนำหลักฐานการชำระเงิน พร้อมบัตรประชาชนหรือบัตรนักศึกษาไปติดต่อที่สำนักงานทะเบียน ก็คือQR code นี้ห้ามลบนะเนี่ย เดี๋ยวนะอ๋ออยู่ในโทรศัพท์ โอเค โอเคเรียบร้อย อุ๊ย คือเราไม่ได้เกียรตินิยมนะทุกคนเพื่อนหลายคนที่ได้เกียรตินิยมคือ congratulation ด้วยนะคะตึ้งตึ้งโหมีแต่คนได้เกียรตินิยม เออเก่งอ่ะ นี่ โอเค เพื่อนฉันก็คือมีทั้งได้อันดับหนึ่งอันดับสองนะจ๊ะ นี่ คือได้อันดับหนึ่งกันเยอะจังเลย คือมันเรียนง่ายขนาดนั้นเลยใช่ไหม โอ้ไม่รู้ฉันไม่ได้อ่ะ โอเค แค่นี้แหละ เดี๋ยวจะไปทำงานต่อแหละ อยากได้ก็เรียนปริญญาโทจ้ะแล้วนี่ ปัง การเมืองคือปังตลอด เราจะมาทำงานกันนะ มีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันเยอะเนาะ ก็ ปรับตัวกันไปค่ะ ตอนนี้กำลังจะยิงแอดนะ พอดีทำคอนเทนต์เสร็จแล้วนะคะ เหมือนเป็นคนขี้เกียจเลยอะ ทำไมรู้สึกเหมือนเป็นคนขี้เกียจเลยอะ <coughs> โอเค ล่องลอยไม่ได้ละเพราะว่า ยื่นจบแล้วเรียบร้อยนะ วันนี้เราใช้กลุ่มเป้าหมายใหม่นะ เป็นกลุ่มจริงๆยังไม่ได้คิดแคปชั่นเลยอะ มีอะไรให้เล่นอีกเยอะนะในชีวิต ทีแรกเรา มีเป้าหมายเนาะซีเรียสกับเรื่องของเกรดมาไม่ได้เกรดนิยมนะคะ เพราะว่าที่บ้านก็ ไม่รู้ซีเรียสไหมไม่รู้อะไรยังไง ก็เลยถามแม่ไป ทั้งโทรไปถามทั้งไลน์ไปบอกแคปให้ดู ว่าแม่ไม่ได้เกียรตินิยมนะทำไงดีรู้สึกเสียใจไหม แล้วแม่ก็ตอบกลับมาว่า ไม่เสียใจไม่อะไรเลย โอเคงั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วค่ะ เนาะ ก็ เขาบอกว่าเขาภูมิใจมากกว่า ไม่เหมือนกันว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นเร็วนะคะ คือจริงๆเรามีอะไรอยากจะแชร์เยอะมากแต่ว่า บางทีมันเปลี่ยนไปไวจนตามไม่ทันจริง จะวอเนาะ วันนี้น่าจะได้อัดวิดีโอเต็มๆ7วิดีโอ เพราะว่าเมื่อคืนที่นอนดึกก็คือคิดสคริปต์ลองพูดดูแหละ แต่ยิงแอด ก่อน โต๊ะมันสั้นเกิน โอ้ยหก เพลง 4EVE แบบ เลิศ เคยฟังเพลง 4EVE ตั้งแต่นู้น Like a Bing อะ ไปฟังนะเพราะ เหมือนต้องใส่น้ำแข็งเพิ่ม คือเอาออกไม่สวยเลย แก้วน้ำอันนี้ เพื่อนซื้อให้ ดูเหมือนในห้องนี้ไม่มีอะไรซื้อเองเลยเนาะ ก็มีอยู่ แต่ก็ไม่ค่อยมีหรอก เพื่อนเห็นว่าเราแบบน่าสงสารไงก็เลยซื้อให้ เพลงนี้เพราะนะ แต่ว่าคงเปิดให้ยาวไม่ได้ข้าวถ้าเป็น break time นะ แต่ว่าอันนี้ ไฟดับ